สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กอล์ฟธาราอีซูซุนะครับผมและวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรถสวยๆกันดีกว่านะครับผมสำหรับรถสวยๆวันนี้นะครับผมจะเป็นรุ่นไหนไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวรถรุ่น FRR ตัว สองร้อยสิบ แรงม้านะครับผมพร้อมตัวกระบะเหล็ก คอกนะครับผมสแตนเลสสวยๆเลยนะครับผมฝีมืออู่ช่างหล้าสันป่าตองนั่นเองครับผมและตอนนี้นะครับผมเราห่างหายเกี่ยวกับการอัปเดตคลิปมานานกันเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด นะครับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับผมอ่ะสำหรับตัวรถนะครับผมอยู่ด้านซ้ายมือผมแล้วนะฮะนั่นก็คือตัวรถรุ่น FR ตัว สองร้อยสิบ นั่นเองครับผมสเปคคันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นสเปคที่ สวยมากๆนะครับผมรวมถึงตัวชุดสีเนี่ยเป็นชุดสีเอฟเฟกต์นะครับผมที่เป็นคันแรกของทางอู่ช่างหล้าสันป่าตองเชียงใหม่ที่ทำเลยนะครับผม อ่ะนะครับผม ตัวรถนะครับผมก็จะเป็นตัว FR ตัว สองร้อยสิบ แรงม้านะครับผมความยาวของเชสซีอ่ะอยู่ที่ หกเมตรหกสิบ นะครับผมแล้วก็ตัว รถนะฮะที่สังเกตเลยก็คือจะมีการติดตั้งนะครับผมตัวชุดแต่งต่างๆก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวชุดกันชนเห็นไหมฮะ ชุดกันชนของทางอู่นะครับผมก็จะเป็น ชุดกันชนที่ ชุบโครเมียมนะครับผมฝังนะครับผมเป็กอยู่ด้านบนนะครับดูสวยมากเลยนะครับรวมถึงด้านล่างเนี่ยมีการติดตั้งตัวแป๊บนะครับผมกันชนมาให้อีกชุดหนึ่งเลยว้าวนะครับผมสำหรับคันนี้ต้องบอกไว้เลยว่ามีความพิเศษก็คือตัวชุดสีเห็นไหมครับผมชุดสีเนี่ยนะครับผมจะเป็นสีแบบระยิบระยับวาววาวเลยนะครับผมเหมือนเกล็ดเพชรนะครับผมดูแล้วสวยงามมากๆเลยนะฮะ ซึ่งนะครับตัวชุดสีนี้เป็นชุดสีที่เป็นสีเอฟเฟกต์นะครับผมซึ่งเป็นคันแรกของทางอู่ทางล่าด้วยในการทำนะฮะก็ถือว่าคันนี้จัดเต็มเลยนะครับผมและนะฮะด้านหน้ายังมีนะฮะตัวชุด กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับผมสวยงามมากๆเลยชุดแก้มนะครับผมก็เป็นชุดโครเมียมเหมือนกันว้าวนะครับผมสวยมากๆนะฮะรวมถึงตัวชุดกระจกต่างๆนะครับก็เป็นฝาครอบของโครเมียมนะ และนะครับผมด้านบนนะครับผมเป็นหมวกนะครับผมมีการติดตั้งนะครับตัวฉลุนะครับของทางโครเมียมนั่นเองครับผมลูกค้ารายนี้ต้องบอกกันเลยว่านะครับผมสั่งรถกับผมเนี่ยจัดเต็มจริงๆสำหรับตัวรถนะครับเราดูด้านข้างกันต่อนะครับผมก็จะมีตัวนะครับชานพักนะครับที่เสริมขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนะครับดูสวยงามแล้วก็มีการเลดเลื่อมเขาเรียกว่าติดตั้งตัวชุดโครเมียมนะครับ ไม่ใช่โครเมียมโอ้โหเป็นสแตนเลสเลยนะครับผมติดตั้งมาให้เลยแล้วก็กาบข้างของตัวประตูก็เป็นโครเมียมนะฮะ โอ้คันนี้ยอมรับเลยนะครับผมแต่งเต็มจริงๆนะครับผมน้ำหนักของตัวรถคันนี้นะครับผมช่างที่ขนส่งเรียบร้อยแล้วน้ำหนักนะครับผมเพียงแค่นะฮะ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน กิโลเองถือว่าเบามากๆเลยนะครับผมในการใส่บรรทุกของเนี่ยได้ถึง เก้าพันห้าร้อย ต่ำๆเลยนะฮะก็ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวกระบะนะครับนี่จะเป็นกระบะเหล็กนะฮะกระบะเหล็กเลยนะครับผมแล้วก็ตัวคอกแป๊บนี่สวยงามเลยนะฮะคอกแป๊บ ที่ทำมาจากนะครับผมแป๊บสแตนเลสว้าว แล้วก็ไม่มีไม่ลืมครับผมก็จะเป็นตัวชุดสีเห็นไหมฮะชุดสีเกล็ดเพชรสวยงามมากๆนะครับผมตัวชุดไฟก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะรอบคัน รวมถึงนะครับผมด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นชุดฉลุโอ้โห สวยงามจริงๆนะครับผมชุดต่อก็มีการแต่งนะครับผม จัดเต็มเลยนะครับก็คือมีการเอาท่อออกมาด้านข้างนะครับอันนี้ก็เป็นทางออปชั่นของทางอู่ช่างล่าที่ให้เลยนะครับ อืมสวยมากๆเลยนะครับผมผมชอบสีนี้มากๆเลยนะครับผมเป็นสีเขาเรียกว่าเกล็ดเพชรนะครับผมวิบวับจริงๆนะฮะ ด้านหลังของเรานะครับผมก็มีนะฮะตัวชุด เขาเรียกว่า reflect นะครับผมสะท้อนแสงนะครับโอ้โหติดตั้งให้เต็มด้านหลังเลยนะครับผมด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็มีการหุ้ม นะฮะตัวคมไอ้แพตเตอร์เลสนะครับผมด้านหลังกันชนให้นะครับผมแล้วก็ไฟก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับผมทั้งเซตเลยนะครับผม ไฟท้ายไฟถอยนะครับสองลูกติดตั้งให้โอ้โห นะฮะสวยงามจริงๆนะครับผมสวยงามจริงๆนะครับผมสำหรับคันนี้ต้องบอกกันเลยว่านะครับใช้เงินออกรถเพียงแค่แสนต้นๆเอง นะฮะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางเครดิตลูกค้าด้วยนะครับผมลูกค้าก็เครดิตดีนะครับผมก็ใช้เงินออกรถประมาณแสนต้นๆได้สเปคคันนี้จัดเต็มเลยนะฮะสำหรับคันนี้เรามาดูสีดีกว่าครับผมสีนี่ก็จัดเต็มจริงๆนะฮะผมระยิบระยับนะครับยิ่งโดนแดดเนี่ยอยากจะให้มาดูของจริงจริงๆนะฮะเป็นอะไรที่แบบ สวยอะสวยจริงๆนะครับสวยมากๆเลยนะครับผมอ๋อพิเศษเลยนะครับผมยังมีการนะครับพ่นสีนะครับผมตัวดุมล้อด้านหลังเป็นสีเขาเรียกว่า เอฟเฟกต์อีกแล้ว <coughs> เป็นสีแบบคล้ายๆไทเทเนียมโอ้โหสีม่วงๆออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับผมและนะฮะ พิเศษสำหรับตัวรถรุ่น เอฟ อาร์ ตัวสองร้อยสิบแรงม้าความยาวห้าเมตรหกกับหกเมตรห้าขึ้นไปนะครับผมมีการติดตั้งตัวชุดยางเรเดียนแบบไม่มียางในให้แล้วนะครับผมทำให้ลูกค้าไม่ต้องที่จะเสียเวลาในการที่จะเปลี่ยนนะครับผมหรือว่ามีการติดตั้งเพิ่มเติมนั่นเองครับ อ๋อเรามาดูกันต่อครับผมสวยๆเลยคันนี้ จัดเต็มนะฮะสำหรับคันนี้บอกเลยนะครับจัดเต็มจริงๆอ่าเห็นไหมครับผมตัวชุดหมวกนะครับก็ยังมีการติดตั้งนะครับลายฉลุมังกรโอ้โหด้านที่อยู่ด้านบนของหมวกด้วยโอ้โห สุดๆเลยสำหรับคันนี้นะครับบอกเลยนะครับผมคนซื้อนะครับผมก็สุดนะครับผมเซลล์ก็สุดคนทำอู่ไอ้ทำกระบะก็สุดเหมือนกันนะครับผมอย่าลืมนะครับผมใครต้องการตัวรถบรรทุกนะครับผมในการใช้งานนะของแบรนด์ อีซูซุนะครับผมรุ่นใหม่มือหนึ่งนะครับผมสามารถที่จะติดต่อได้เลยนะครับผมที่ผมนะกอบทลายอีซูซุนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หก สาม หนึ่ง สอง หก เก้า นั่นเองครับผมและคันนี้ขอฝากด้วยนะครับผมเป็นฝีมืออู่ช่างล่าสันปะทองของทางเชียงใหม่นั่นเองครับผมโอเคโอกาสหน้านะครับผมมีรถสวยๆไงเดี๋ยวผมก็จะมานำเสนอแล้วก็ present อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะกอบทลายอีซูซุก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ว้าวนะฮะสวยจริงๆนะครับผมคันนี้ วิบวับวิบวับเลยนะฮะ